ว,าวสาหร่ายผักกาดทะเลค่ะไม่ได้ล้างด้วยเป็นไรลองชิมนิดนึงไม่ตายเนาะไม่ตายกันไม่ตายหมายถึงว่าสาหร่ายไม่ตาย๋ยวคนตาย,ยทุกคนคะมีใครรู้จักหรือว่าเคยกินสาหร่ายผักกาดทะเลบ้างไหมคะบอกเลยว่าสาหร่ายตัวนี้นะคะเอาไปทําเมนูต้มผัดยำส้มตําแกงทอดได้หมดเลย และที่สําคัญเลยโปรโตีนสูงไฟเบอร์สูงพลังงานต่ําด้วยบอกเลยว่ากินเป็นอาหารทางเลือกอาหารสุขภาพได้ดีเลยทุกคนและคลิปนี้ค่ะนุรีพาทุกคนมาบุกฟาร์มสาหร่ายผักกาดทะเลค่ะพามาดูงานวิจัยการเพาะเลี้ยงพามาชิมแล้วก็มาทําเมนูอาหารที่ทํามาจากสาหร่ายผักกาดทะเลว่าใครที่ชอบกินนะคะต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้เลยค่ะและใครที่มีแผนอยากจะเพาะเลี้ยงเอาไว้ขายนะคะต้องไม่พลาดดูคลิปนี้เลยค่ะและตอนนี้ค่ะนุรีอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะอยู่ ที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ฟาร์มแห่งนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราให้พี่ต้นหรือว่าผอต้นมาเล่าให้ฟังกันก่อนค่ะที่นี่เป็นโครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างก็คือเป็นโครงการที่รวมกิจกรรมฐานะมงึ่งสัตว์ลายประกาศทะเลเนี่ยก็จะอยู่ในโครงการของสวกทำในเรื่องของการเลี้ยงและก็การแปดลูกทุกคนคะตอนนี้หนูรีอยู่กับผอต้นแล้วก็พี่นุ่นนะคบพี่นุ่นก็คือเป็นหัวหน้าโครงการหัวหน้าโครงการงานวิจัยในครั้งนี้นะครับให้ทั้งสองคนพาหนูรี ชมเที่ยวโรงเพาะสาหร่ายผักกาดทะเลอันนี้คือระบบเลี้ยงสาหร่ายทะเลแบบแบบถังนะครับอันนี้เราก็จะใช้เอ่อเป็นระบบน้ำหมุนเวียนก็คือจะแช้ถังขนาดหนึ่งหนึ่งตันให้น้ําจากบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยมาใส่แล้วก็เลี้ยงสาหร่ายอันนี้ก็อายุประมาณสองสัปดาห์แล้วเราจะไม่ค่อยยมทานสดนะครับเอ่อเนื้อเขาจะคล้ายพลาสติกแต่ถ้าเอาเขาจับได้มาจับได้ครับแต่ถ้าเอาไปลวกเนี่ยเนื้อเขาจะนุ่มขึ้นก็คือด้วยความที่สาหร่ายผักกาดอะค่ะมันมีโปรตีนสูงเนาะ ประมาณ25่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ไฟเบอร์สูงเป็นอาหารทางเลือกเป็นอาหารสุขภาพแล้วก็มีวิตามินมีแร่ธาตุอุ้ยเย็นล่ะอุ้ยน่าเล่นสัมผัสจะคล้ายพลาสติกจริงๆเหมือนพอบอกนะคะใครๆเขาก็บอกว่าอร่อยมากหนูยังไม่เคยกินเลยขอแอบชิมได้ไหมครับพอได้ครับไม่ได้ล้างด้วยเป็นไรลองชิมนิดนึงไม่ตายเนาะไม่ตายก็ไม่ตายหมายถึงว่าสาหร่ายไม่ตายในคนอะตายอืมมันก็กรึบๆนะ แต่มันเค็มเพราะมันเป็นเอน้เค็มออหลังจากเราเลี้ยเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาสาลายนี่มาผ่านกระบวนการล้างแล้วคัดตัดแต่งที่นี่อันนี้จะเป็นน้ําจืดเอาสาลายนยี่แช่แช่ไปในน้าน้าจืดเนี่ยนะครับเพื่อจะทําให้พวกสัตว์เกาะติดเนี่ยหล,หลุดหลุดออกมาเ,ออเขาเป็นสัตว์น้ําเค็มบ๊อบพอเข้าโดนเข้าโดวนน้าจืดเนี่ยเขาก็จะหลุดออกมาเลยใช่หลุดมาเลยงก็จะเป็นรอยอย่างนี้เลยก็จะหลุดออกมาหมดเลยมาเลยนะครับอัานี้ก็จะเป็นระบบล้างด้วยแบบโปรตีนสกิมเมอร์ก็จะเป็นระบบท่อแบบรูหุ่น นะครับซึ่งเขาจะให้ฟองฟองที่ละเอียดนะครับอฟองละเอียดเนี่ยก็จะดันพวกข้าวสกรปรกเนี่ยขึ้นขึ้นมาข้างๆเมื่อ,อ,อฟองเป็นสีขาวนี่นแสดงว่าสาหร่ายเนี่ยสะอาดแล้วจะบอกว่าขั้นตอนมันเยอะมากนะก็คือกว่าจะได้เอามากินมาทําเป็นอาหารเนี่ยคือแบบสะอาดจริงๆกระบวนการที่เราจะแพ็คบรรจุส่งเราจะต้องออปั่นให้ให้มันเสด็จน้ําปั่นกับเครื่องซักผ้าเหรออ่านี่เราเราโมดิฟายเขาไหมอ๋อโมดิฟายเมื่อก่อนเนี่ยเราเอาสาหร่ายเนี่ยตั้งแล้วก็ผึ่งลมเอาไว้ซึ่งกว่าจะแห้งเนี่ยมันใช้เวลานาน ลงอย่างนี้ปุ๊บนี่นวัตกรรมขั้นสูงสุดแล้วก็ปั่นนี่แน่นี่แน่ให้น้ำมันหมาดๆแล้วครใช่ใช่ให้มันเฉดดินน้ำนี่ก็จะแห้งเลยแบบนี้หมาดๆเนาะหมาดๆนะครับคือพร้อมไปทําอาหารเลยไหมอ่าพร้อมทําอาหารได้ได้เลยแล้วก็พร้อมที่จะขนส่งอาจจะส่งแบบสดแบบนี้หรือว่าส่งแบบเป็นแห้งก็ได้ใช่เราจะลวกเพื่อเพื่อฟิกสีนะครับสีสีจะเขียวสดนก็น่าแล้วขึ้นนะครับโอ้ต้องเรียงทีละชิ้นเหรอคะ ฟรีฮะแบบทุกรูทุกขุมขนได้ได้โดนลมกันหมดสนุกอยู่นะถ้าเกิดว่าทำวันแรกวันเดียวอ่ะวันเดียวสนุกถ้าทำทุกวันอาจจะเบื่อทากจะครบาเป็นกิโลใช่หนึ่งกิโลเป็นกระสอบเลยใช่ไหมพอมันแห้งแล้วอ่ะเอาแพ็คเกจจริงที่เราพร้อมพร้อมขายนะครับในถุงนี้เราก็จะบรรจุ่20กรัม20กรัมเนี่ยพอเอาไปแช่น้ำในประมาณสัก3-5นาทีเนี่ยมันก็จะคืนรูปกลับมาเป็นสารละลายเป็นอย่างนั้นเลยใช่ครับเป็นสารละลายตรเลย สวัสดีครับหนูชื่อจูนครับน้องจูนจะใช่เป็นนักวิชาการประมงปฏิบัติการค่ะเป็นเมนูอะไรครัวันนี้พาสต้าสาหร่ายทะเลเดือดหมดเลยเนาะหมดเลยฮะแล้วก็แป้งสาลีหนึ่งกรัมก็พงสาหร่ายฮะหมดเลยแล้วฮะเหมือนชาเขียวเหมือนกันนะแกเหมือนชาเอออย่างนี้เหรอคะใช่อ้าสวยงามอุ้ยครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ะไม่เคยทำสีก็จะเริ่มขึ้นอุ้ยสีสวยนะอันนี้รีดใช่ไหมคะเหมือนรีดยางพาราเลยตอนเนี้รีดปลาหมึก <Woo>. ไหลออกมาแบบนี้ครับน, <Why? S 2> นี่ก็ได้เลยครับก็ไปทำกับข้าวได้เลยเ uh, ส้นสดก็ไปลวกลวกเส้นค่ะจับเวลาเลยค่ะทุกคน5นาทีอันนี้ก็จะเป็นเส้นที่เราลวกแล้วก็น,กน้ำเย็นแล้วชนะอบกินเผ็ดใส่เผ็ดว้ากินมากลวกไปส่วนหนึ่งแล้วหไหนๆก็ใส่ทั้งนั้นเลยพี่สาหร่ายผักกาดทะเลนะคะวุ้ <Woo. S 2> ยผัดชาจริงๆขึ้นเลยอะ โรยเติมสีสันเนาะนี่ชอบมากใส่เยอะเลยหมดเลยนี่ค่ะทุกคนน่ากินมากออ้ยเส้นแบบทําเองสดๆนะคะพาสต้าที่ฉันทําเองนี่หนึบไหมสนุกเส้นหนึบได้ไหมอืมเผ็ดร้อนพอดีเลยแล้วก็มีกลิ่นทาหายออกมากลิ่นชัดเลยอ่ะอร่อยอ่ะหิวไหมล่ะหิวครับ กุ้งเราจะชาติกำลังดีบอกพี่ว่าน่าโอเคเย้ยก็จะเหนียวหนึบประมาณนี้พี่ถ้าเลยเกินไปมันจะไม่อร่อยอืเผ็ดจัดเลยอือ,อ,อร่อยเผ็ดจัดเรากุ้งบบกับสุกกำลังดีอร่อยมากสาหร่ายผักกาดไชเท้าไข่ก็คล้ายๆฟิลแบบใบเลียงผัดไข่บ้านนุรีโปรตีนสูงกว่าใบเลียงผัดไข่เลยมไม่เหม็นเขียวจะมันจะมีความกรุบๆอร่อยอ่ะต้องมีข้าวเปล่านะตัวเองสาหร่ายผักกาดทะเลเทมปุระเทมปุระ เข้าเกียบยสาหร,ร่ายผักกาดทะเลซึ่งเป็นส่วนผสมของทรายผักกาดทะเล <c oughs> แลวก็จะไม่มีผสมส่วนผสมของเนื้อสัตว์ครับแต่เป็นโปรตีนจากสาหร่ายแล้วก็ไม่แข็งเหมือนทั่วไปไม่ไม่กินแล้วเจ็บฟันมันไม่ไมีกลิ่นของมันอีกแล้อว <c oughs> อ่ะใช่ไม่เหม็นเขียวเหมือนสาหร่ายทั่วไปกินบ้างก็จะมาถึงตรงนี้ได้ชิมไปหลายอย่างแล้วพี เป็นซาลาเปาก็มาเอา,เาสาหร่ายเนี่ยไปผสมกับแป้งฮะสาลาปากาดทะเลแล้วก็ตัวไส้มันเนี่ยจะเป็นส่วนผสมของปลายอ,อ,อและก็สาลาเปากาดทะเลสาบมีที่เดียวในประเทศไทยอ่ะแล้วเขาทําอร่อยหมดเลยอ่ะแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศน,นี้ให้ทายราคาเท่าไหร่ยี่สิบสิบห้าสิบห้าก็เกือบถูกบูครั้งแรกในชีวิตไอติมสาหร่ายเขาจะปั่นสาหร่ายแหลกเพื่อให้กินง่ายทำรสชาติพอดีแบบเป็นนมนม,นมหอมสาหร่ายกินเรื่อยๆได้เพราะว่าไม่หวานเกิน ขขสำหรับตัวโครงการขยายผลนวัตกรรมการพอเลี้ยงสาหร่ายประกาศทะเลนะคะ,ะที่เราทําโครงการขึ้นได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะคะจากทางสวกระคะมาช่วยเหลือเราแล้วก็ทางสวกรมาสนับสนุนแหล่งทุนงบประมาณนะคะให้เราถ่ายทอดองค์ความรู้ที่กรมมงม,มีไปถึงมือเกษตรกรสวก r สนับสนุนทั้งในเรื่องงบประมาณที่ให้เกษตรกรไปปรับปรุงพื้นที่ในการเลี้ยงนะคะสนับสนุนพวปกปัจจัยการผลิตต่างๆนะคะรวมถึง ค่าใช้จ่ายในการที่เราจัดอบรมแา่ทอดองความรู้ให้กับเกษตรกรพอเขาเอาไปาปฏิบัติจริงเอาไปใช้ประกอบอาชีพจริงนะคะเป็นการช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรที่มีเราเนี่ยต้องการพัฒนาให้มันเป็นฟิวเจอร์ฟู้ดเป็นฟังชั่นอลฟู้ดเป็นอาหารที่ปัจจุบันกระแสน้นกระแสมันจะมาใช่ไหมคะว่าถ้าอาหารเป็นยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ<ม>ตัวสาหร่ายผักกรดทะเลเนี่ยมันก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่เราสามารถนําไปบริโภค เป็นเป็นอาหารในแห่งอนาคตได้นีค่คะมาดูฟาร์มเกษตรกร,กรตัวอย่างชื่อว่าฟาร์มอะไรครับพี่แ a m i ม y ไดฟาร์มครับแฟมิลี่ฟารโครงการขยายผลเป็นไงบ้างครับผลตอบรับโอเคครับ ก็คือจากเดิมที่เรา,าเราก็มีทําตลาดอยู่บ้างแล้วมีแผ่นจะขยายอยู่แล้ว<า>แต่ว่าพอดีตัวโครงการเข้ามาพอดีแล้วก็เหมือนได้ได้ตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมจากที่เราเคยขายได้อยู่ประมาณเดือนละ20่สิโลอตอนนี้ก็คือได้เพิ่มอีก20 20่กิโลประมาณนั้น<พ>เข้าชมเข้าซื้อได้น,นักศึกษาหรือว่าคณะดูงานได้ทางโอแล้วก็ทางฟาร์มสาลายูร์กฮนแบลบรี่ฟาร์มของเรานะครับก็ต้องขอบคุณทางสวกนะครับสาหรับโครงการดีๆแล้วก็งานวิจัยดีๆที่ทําให้เราได้เข้าร่วมแล้วก็ เพิ่มโอกาสให้เรามีตลาดมากขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นครับทุกคนคะตอนนี้หนูหรีนะคะอยู่กับท่านดรวิชาญผอ,อ,อนะคะของสวกร,กรนั่นเองบทบาทหลักๆของสวกรเนี่ยคะ่ะทำหน้าที่อะไรมีบทบาทอะไรบ้างคะสวกร,กรเนี่ยเป็นองค์การมหาชน แต่เราอยู่ภายใต้กากับดูแลของรัฐว่าการกระทรวงอเกษตรและสหกรณ์แล้วก็อีกหมวกหนึ่งก็อยู่ภายใต้ระบบวิจัยของประเทศภายใต้ระบบวบวนอ,อนะครับก็เป็นหนึ่งในหน่วยบริหารจัดการทุนวิจัยโดยเฉพาะเราสนับสนุนทุนวิจัยด้านการาเกษตรการาเกษตรจะเป็นหลักแต่ด้านอื่นก็จะมีหน่วยบริหารจัดการทุนอื่น แต่ละปีเนี่ยขอทุนเงินมาก็ประมาณสักพันกว่าทุนนะแต่เราสนับสนุนได้หลักร้อยก็ต้องคัดเลือกใช่ไหมคะใช่ใช่ต้องคัดเลือกงานวิจัยเกษตรที่มันสร้าง Impact ให้กับประเทศเยอะๆซึ่งอย่างอย่างปี2025เนี้ยค่ะเทรนแบบสินค้าหรือว่าอาหารหรือว่าอะไรที่แบบว่าเป็นงานวิจัยที่มาแรงบ้างกระเด็นหนักไปทางเรื่องของเกษตรและอาหารค่ะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารปลอดภัยเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร รวมถึงการจะทํำยังไงให้ได้ให้เกษตรกรผู้ดิาหาเนี่ยมีไรายได้สูงขึ้นสาหร่ายผักกัดทะเลเป็นเพื่อที่มีโปรตีนสูงมากแล้วก็โตวไวในมุมของสํานักง,งานเนี่ยก็คิดว่าสาหร่ายตัวนี้จะเป็นพืชอาหารตัวใหม่ก็เลยมีความน่าสนใจว่าเออถ้าเรามาต่อยอดหากรรมวิธีการที่จะทําให้มันเป็นวิธีการปลูกที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน แล้วก็ได้ตัวสาหร่ายที่สะอาดปราศจากโลกก็สามารถจะบริโภคได้ทั้งสดได้ทั้งแห้งได้ทั้งแปลรูปเป็นผงสำนักง,งานเราเนี่ยเรามีเว็บไซต์อาดานะ<อ> a r d a อ o ออ o t c h อันนี้สามารถจะเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ได้แต่ละปีนี้เราก็จะเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามากับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบเลือกเลยเลือกเลยไปดูสินค้าเหล่านี้ว่ามันน่าสนใจแล้วก็ตรงกับเน้อก็ชุดเลยเกี่ยวไปเลยน้องๆเด็กๆเยาวชน ที่มีแนวคิดที่จะเอางานเกษตรไปสร้างมูลค่าเนี่ยขอทุนมาไปหาข้อมูลก่อนก็ได้นะคะว่าส่งยังไงอะไรยงงมีตัวอย่างให้เห็นเลยว่ามีโปรดักต์อันไหนที่อยู่ที่เราสับสนุนให้บ้างขอบคุณดรมากมากเลยค่ะขอบคุณคะณผู้หญิงด้วยนะที่มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้สำนักงานได้เลยค่ะเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจนะคะสนใจจะลองทดลองนําไปประกอบอาหารติดต่อมาที่ฟาร์มทะเลตัวอย่างจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ได้นะคะหรือว่าถ้าใครอยู่ในแถบภาคตะวันออก ก็สามารถติดต่อที่ศูนย์ศึกษาการพรัฒนาอาวุงกรีนได้เหมือนกันร่ว